แล้วปลูกเราตั้งใจ
โมเมนต์คันตั้งกรรมมาในนี้เนี่ยมันบ่เข่งก็ตาย
อยากมือ
ให้เข้าใจ
แม่นอยู่ได้อันอยู่บ้านกันนั่งนั่งติดแป้น
นั่งหลาย
ยัง
คนอยากมือ
นั่นไหน
ที่จังเรียนว่าคำว่าลูกหลานเฮาแท้น่ะแท้
แท้
ลุงหลัก
แท้ บัดนี้เรื่องเขตเขาเว้ากันนะหัวหน้าเขต แต่เพิ่นเป็นเจ้าที่มา
คน คนนั้น เขตบ่เขตคันมันได้ย้อนลงไปแล้วนี่เนี่ยหัดแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
คน
คันบ่ยืนคันบ่ยืนนี่
บอดบอดบอด
ยืนนี่นี่บ่เป็นหยัง
ไม่เสียขาว ลงไปจ้ะ
บ่ฮู้ได้
เสียขาวนะเพิ่นให้หัวหน้าเขตมากวดนะเพิ่นเบิ่ง ข้าวว่าข้าวบ่จักเปรียบยกตัวอย่างนะเพิ่นกวดสำเร็จจังจังเมียนได้
แนววันนี้
มาแล้วบ่หัวหน้าเขตนั่น
ทีมงานมาเลยจ้ะ เอาขว้ามาไปจะพดสวนยางลูกแก้ว
คืนมื้อนั้นเที่ยงคืนบ่ได้ค่อยจังมาก็ไปหามื้อทำอิฐนะ
โอ้ยเอ้ยน้องบ้านเมืองว่าบ่ได้ติแบกหามสามล้อจนว่าเมื่อ
มือ มันผูกคืนที่สองนี่
บ่จักคืนเท่าใด
บ่แม่น โดยพี่น้อง เปิดภาพขึ้นก็ตอนค่ำๆหกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาแจ้งข่าวเหตุสลดใจผู้ที่ บอบอสได้เคยเว้าออกคลิป ออกอากาศแล้วเกี่ยวกับ ผู้ที่ไปหาเห็ด แล้วล่ะ ที่ว่าบ่มาไปหาเห็ดละเสียตอนนี้ ได้พบ เจอเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย นะ สบายดี เอฟ ซี เบิดสุคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็แจ้งข่าวเหตุสลดใจพี่น้องเอ้ย ก็คือในหมู่บ้าน ชมสะอาดเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต ก็คือเป็นหมู่บ้านของบ่าวบอสเองพี่น้องเอ้ย ผู้ที่ไปหาเห็ดแล้วก็ วันที่สิบสี่ ไปวันที่สิบสี่ และมานี่ก็วันที่ สิบแปดบอก ก็ได้พบตัวเพิ่นแล้วตอนนี้พี่น้อย ก็คืออยู่ป่าแห่งหนึ่ง ได้ เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพิ่นแควนตรงเต้งอยู่พี่น้อย ใกล้ตะฟังห้วย อาจจะเป็นฆาตกรรมหรือว่า ผูกคอตายเองก็บ่ฮู้พี่น้อยอันนี้ก็ ตอนนี้กำลัง รอ สันสูตรอยู่พี่น้องเอ้ยกินก็แห้งเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย บ่วัดก็มาแจ้ง เอฟ ซี ให้ฮู้ให้ทราบนำกันทั่วบ้านทั่วเมือง บ่จักความสิเฮ็ด
ย่างไปนี่ได้สิลมแห้ง
ตอนนี้ผู้คนกำลังไหลมาหลาย เตรียมมาเอามาสัน สูตรเบิ่งศพของเพิ่นแขวนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้บ่กล้าเข้าไป เพราะว่าอยู่ในช่องในห้วยในเราพี่น้องเอ้ยตอนแรงแล้ว โอ้ผู้คนก็ไหลมาตอนนี้กำลัง สดๆมันมาดเลยพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยบ่าวบอสกะคันสินั่งล้มกับ เอฟ ซี ก็เกรงใจเพิ่น บ่าวบอสสิถ่ายแบบแอบๆ <coughs> แจ้งให้ เอฟ ซี ให้เบิ่ง ผู้คนกำลังมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งนำกันก่อน ตอนนี้ ตอนนี้ก็กลิ่นแห้งเหลือเกินพี่น้องเอ้ย กลิ่นเหม็นเหลือเกิน เพราะว่า ป้าตะเหม็นครับป่าหนึ่งพี่น้องเอ้ยแค่สี่วันหนึ่งก็ได้
เดือน ถือกินมาพี่
กลิ่นแห้งนะ
แห้งแล้วมันคน
อยู่อยู่แคมห้วยพังนั่นพุ่นบอก อยู่นี้เฉพาะกินจนจนเจ็บเอิก กินจนเจ็บเอิกพี่น้อง
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วสี่มือห้ามือแหละเฮ้ย
สี่สี่มานี่หนึ่งนะ
ครับ
วันที่สิบสี่มานี่วันที่สิบแปด
มือจังวิทย์นี่บ่ทันได้พูกมือที่คืนมือที่สอง
ตามที่สันนิษฐานเบิ่งบ่
อืม ก็จะได้เฉพาะในนั้นนี่
เหม็นแท้เนาะ
ห่วย
บ่มีผ้าปิดปาก
มินคอยพอจะกินด้วยนึง
นี่พอเหม็นแห้งแล้ว
อัน มือที่สองนี่มือเขาโทรมาหาเขาหาคืนที่สองเขาว่า หาท่านนะท่านไหน หาหันยามมื้อนี้นี่สิท่านอยู่ตื่นค่ำมาเป็นมื้ออื่นน่ะมันสิบ่เป็นของเฮา ยันจะเป็นทางไม้ สองมือมือที่สองคืนมือที่สองโลด
คือสิเน่าไว้แท้ซะ
อ้าวก็คืนมือที่สองก็มันก็สามคืนเลยเด้ มันก็สองคืนเลยเด้สามมือแล้ว
อืม วันที่สิบสี่หายโตไปมานี่วันที่สิบแปดก็ตอนแรงแล้วเกือบสิบเก้าแล้วเนาะ
เออมันก็มีกินแล้วมันก็เกือบสี่มือสี่มือแล้ว อยู่เฮอยู่เฮทางนั้นมันส้มทางนี้ ว่ามันมีมากิน เฮ็ดแถวนี้ไหน
โคมไฟสายบ่มีไฟถือมาจักคน บ่มีไผถือไฟสายมาจักคนแบบนี้มันผัดมืดเลยได้นี่
ดังดังดัง
เจ้าเอามาบ่แสงโซลาร์เซลล์
หมู่เว้าหรือว่าเห็นตัวจริง ก็ถามเจ้า เออได้ยินมัวเดินตัวจริง เออแม่นเนาะ
แม่น
ทางแม่เพิ่นก็โกบจังอยู่บ้านมาบ่ได้พี่น้องมาแต่พ่อเพิ่น
ร้อยคูณพัน คอย พักป่าหยัง
นี่แหละวิถีชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตะกี้มีกิน ค่อยเข้าไปหนังปกลงเจ้าลงก้อนค่อยลงฮอดแล้วค่อยลงเว้าบ่ให้พ่อมาฮอดแล้วบ่ให้มีชงกินช่วยหลังเดี๋ยวนี้ค่อยก็บ่ได้กิน
บ่มีนะ
ห่าน
บ่มีแล้วนั่งอยู่พี่ก็นั่งอยู่พุ่นน่ะอุ้ย
บ่มี
บ่กินกันน้อยนึงค่อย
บ่มีบ่มี
อืม
ยกตัวอย่างมันเป็นแบบนี้ก็คอยจะถามดอกไง ยกตัวอย่างว่า คันเจ้าว่าลูกเจ้าลังเธอลูกผู้อื่นหาไปเบิ่งแล้วมันบ่แม่นลูกผู้อื่น
ลูกเฮาเองเฮาเฮาลูกเองแม่น
ว่านี้เขาสิเอาเจ้าที่นี่กวดได้ ก็แล้วแต่เพิ่นสิทธิหน้าที่ของเพิ่นกับขอดเขตก็ มีอย่างเฮาก็ ยกตัวอย่างนะ
มันบ่แม่นแนวอื่นนี่น่ะเกิดกับ
อ้าวก็บ่ได้บอกเฮาก็บ่ได้บอกว่ามันมาตายจัง
เออ มันตั้งมันสิมาผูกเองคันมายืนมันก็แล้ว
บ่ได้ตีไป
คันยืนนี่บ่ตายนี่ว่าผูกแล้วก็นั่งลง นี่ฮะ
มันได้ตีไปแล้ว
ผูกเข้านี่พ่อได้ว่าซ้ำนี่บ่จูดินนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
อ่ะมันก็
มันได้ตีไปแล้ว
บ่ตาย
ฮะ
ว่าเพิ่น
ย้อนแล้วซะกันแบบ
เอา
ตายคนเพลียอยู่แล้วปลูกแล้วตั้งใจสิ
นั้น
โมเมนต์คันตั้งกรรมมาในนี้เนี่ยมันบ่เข่งก็ตาย
ตายเนาะ เราอยากอยากเราอยากเสียเราอยากเสียเราอยากเมือ
เออ
แม่นอยู่ได้อันอยู่บ้านกันนั่งนั่งติดแป้น
นั่งหลาย
บ่
กันยัง
นั่งคนอยากเมือนะ
นั่นไหน
จังดีว่าคันว่าลูกหลานเฮาแท้น่ะแท้
เนาะลุงกัน
เออแท้
ว่าลุงหลัดคุณได้ยินนี่
แท้แล้วก็แท้ บัดนี้เรื่องเขตเขาเว้ากันนะหัวหน้าเขต แล้วแต่เพิ่นเพิ่นเอาเจ้าที่มากวด
อ่าลุงหลัดเนี่ยคน
คน
ผู้น้อยผู้
คนนั้น เขตบ่เขตคันมันได้ย้อนลงไปแล้วนี่เนี่ยหัดแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
คนแบบเพลียอยู่แล้วนะ
คันบ่ยืนเออคันบ่ยืนนี่
บ้านะบาดบาดบาด
ยืนนี่นี่บ่เป็นหยัง
ได้เสื้อขาวลงบ่จ๊ะ
ฮะ
บ่ฮู้ได้
เสื้อขาวนะเพิ่นให้หัวหน้าเขตมากวดแล้วก็เพิ่นเบิ่ง ค่อยข้าวว่าข้าวบ่จักเปรียบยกตัวอย่างนะเพิ่นกวดสำเร็จจังจังเมียนได้
แนววันนี้ ทำไป
มาแล้วบ่หัวหน้าเขตนั่น
อยู่จักแหละ
ฮะ
เอาขว้ามาไปจะพดส่วนยางลูกแก้ว
คืนมื้อนั้นเที่ยงคืนบ่ได้ค่อยจังมาก็ไปหามื้อทำอิฐนะ
โอ้
มีมัน
เนาะ
ยเอ้ยน้องบ้านเมืองว่าบ่ได้ติแบกหามสามล้อจนว่าเมื่อยมื้อน่ะ
มือ มันผูกคืนที่สองนี่
บ่จักคืนเท่าใด
บ่แม่น คืนมือที่สองตะดองเลย คืนที่แรกนี่ยังอยู่คืนคืนที่สอง
จักคืนเท่าใดเห็นน้ำกันแบบนี้
คืนมือเฮามือเฮาอัน คอยหารอบสอง
ข้าเอาหน้าแม่ ข้าเอาหน้าแม่ก่อน
คืนที่สองคืนหนึ่งวินี่ยัง
เอาหน้าแม่บนเอาหน้าแม่ลูกนะ
จักแหล้วข้อยก็บ่จื้อเพิ่น
น้ำก็จะมีอยู่แล้ว
เออก็จื้อละก็จื้อละ อย่าทีมอ้ายเด้อ ทีมแต่ผู้ตายเด้อ
เออก็ที่แบบนั้นแหละ
มันอ้ายตายก็ไปทีมตะกี้เด้อ
ยังว่างห้องแล้วเด้นี่เริ่มบ่มีโคมจักคน
ว่าได้ว่าได้ประมาณเดือน
เพราะเขาเกี่ยมาอยู่
ประมาณเดือน
เราเมื่อสื่อสารกับทีมงานอยู่บ้านพอบ้านเดือนนะ
โอ้ บ่มันลักเอา
มันยังบ่ได้ยังเฮ็ดยังบ่ได้
บอกเขาออกมาแล้ว
ยังเฮ็ดบ่ได้
ล่างมาเมื่อละ
ยังเฮ็ดบ่ได้
พาลงศพ
เพราะว่าเขตเขาก็สิมาเบิ่งอันที่หนึ่งอันที่สองมาแล้วก็เขาเบิ่งแม่นบ่ผูกคอตายหรือมีคนฆ่าพันนั้น เขาจะสิเช็คอยู่มันแล้ว
โอ้ยเบิ่งแนวใดบ่ได้ดอก
แต่ถ้าเฮาผู้เป็นเจ้าอาณาน้องนี่
บ่จักแนวเบิ่งดอกมันเปิดแถวนี้แหละ
ยัง
มันเหม็นเนาะ
มันเหม็นแล้วไผบ่จักแนวเบิ่งดอก
บ่เบิ่งบ่เบิ่งกระจานะให้มันให้มันจบให้มันแล้วนี่เนาะนี่เนาะ
เบิ่งหยัง
ให้มันแล้วเอามาว่าจบเมียนเลยก็เมียน
แม่นให้มันแจบใจเนาะ
เอาว่าถ้าเจ้าคือได้คือเฮ็ดแม่นบ่แม่นก็อุดๆกัน
มันก็ได้แจ้งให้แล้ว
บ่มีผู้ไปพ้องดอกดองเอ้ย
เรา
บ่ไปพ้องดอก
เราจากไปเองแล้ว เราจากไปเอง จากไปเอง
บ่มี เพื่อมันเจ็บเจ็บเขตนักคูหรือเขตสมสะอาดหรือเขตนัสโนด เขตดายา
เกิบกับปอดมาเบิ่งข้างในเกิบก็จอดไว้ข้างแน่จังได้ลงว่างลงเนาะ
เข้าเจ้าประสานกันเข้าหู้ เข้าหู้
ก่อนสิลงเฮือนพิษให้เทียงกันยังจังถึงขั้นมาผูกคอตาย
ปอดก็ดีบ่มี
บ่บ่มีบ่ได้ผิดบ่ได้หายเลี้ยวกัน
เก้เก้เก้ฟังลงว่าปอดก็ดีบ่มี ไปหาเฮ็ดมาแกงอยู่เรื่อยคู่เช้า
พายกระตาไปหาเห็ด
เช้ามื้อนั้นไปลูกซองเลยบ่มา
สิไปหาเห็ด
เครียดบ่ได้เฮ็ดคือบ่เนาะ
ว่าดอกเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเนาะ
หรือเครียดก็สิเครียดอยู่ในใจมันเองนั่นแหละ
หรือมีอัน กลุ่มภัยที่ว่าเพิ่น
พามานี่บ่
ผีพามาแล้วมาเฮ็ด
อยู่ก็สิมีนะเฮาก็บ่จัก
อยู่มันบ่จากได้นั่นน่ะ
เราตาบ่เห็นเนาะ
ก็สิมีหั่นแหล้ว
มีได้ต้องมี
อ่าพี่หมอก็ว่าอยู่ พี่หมอว่าว่าแม่ทายุก็ญาติไป บ่นั้นไปอัน กรีดยางน้ำผัวมันอยู่ในมือเออชวนยางพ่อพ่อนี่
มันก็มีนะผู้พามาเนาะ
ญาติมาไก่ก็ว่าให้ยุ่งก็ได้
ก็ญาติกัน เฮาไปทางหาบ่อนมันหกมันบ่อนพังไม่ทางอยู่เดี๋ยวมันบ่มี
ลูกหลานตัวเองอยู่เพื่อนผมก็ญาติมาอยู่พี่
เออกายเขต
เอามาไกลโพดเขตตัวเองก็บ่แม่นหั้นนะ
มันบ่มาบ่เคยมาพี่จักเทื่อ
แต่ข้าเกิดเป็นตัวคนมามาเทื่อเดียวเท่านี้ตายซ้ำเนาะ
บ่เคยมาจักเทื่อ มาตอนจบอันนี้ ตอนจบคือก่อนตอนตายเนี่ย
เงืดบ่ได้
โยมันคนหันแนวนี้ คนน่ะมันอยาก
คนคิดหลาย
คิดหลายมันจะเขียนคิดหน่อยนึง
ตัวนั่งจิ ลาพังพังลงว่าตัวนั่ง
โดยโดย
พังลงว่าน้อยเดียวบ่เว้าหลาย
คนจะเขียนคิด
ว้าวรถว้าวรถ
จักสิคิดนี่นะมึงเถอะก็อุกอ้างอันตัวเอง
เอาผัวไปบำบัดรักษาหกผัวมันน่ะลูกลาวนี่
นอนบ่รับนี่ก็บ่จัก ยันไปหาเฮ็ดแล้วคิดมิ่งนั่นไปเลยนะ
คิดหลายได้บ่แล้วบ่ทั่วได้สะสมมา
ความเครียด
ลูกลาวได้ผัวน่ะ
เสียคิดแล้ว
เนาะ
บ่แม่นเครียดยันผัวน่ะบ่มา
ก่อนสิลงเฮือนนั่น
อันนั้นแหละจังหวะ
เอายา เอายาอัน
ขึ้นขึ้นฮอดผัวนะเนาะ
เออเบิ่งว่า
ยาโปไปใช้
คอยคือได้หามันบ่ได้เว้าเบิ่งอันลุงเอาก่อน
โปก็ลงพันห้า
ลูกเขยเฮาน่ะลูกชายลาวลูกเขยเฮาน่ะลูกชายลาว
เจ็บหัวเลยข่อย
เป็นหยัง จะกิน
โยน บ่ได้ยินทำอิฐแล้วเป็นเชื่อเป็นมันเหลือเชื่อหั้นนะ
ตัวลัดมานี่เลยว่าตุน
บ่ ฟังเด้อถ้าตกกับพังมันทุบได้กว่าแต่งว่าน่ะ
บ่แล้ว อ่าๆๆ
พ่อว่าบ่ให้
ลูกชายลาวแหละมาเอาลูกสาวเฮาเอาเอื้อยเจ้าน่ะคือมันน่ะ
เป็นโหมอมี
มันเหลือบอกเฮาเอามาแล้วไอ้ตัว
กินยาอยู่พ่อ
เข้าไปบำบัดไว้ขึ้นน้ำผัวหลายขึ้นน้ำผัวหลายสะสม
ว่ามือ ไป
เราเอามาให้แล้วบนปั่นมาแล้ว
ผัวมัน ผัว เห็นบ่บัดบัดบัง
ว่าน้ำก้อนโอ้ย ใจดิ
เรามาได้ลูกชายลาวมันซื้ออยู่บัดนี้
ใจยัง
ปกติธรรมดาถ้าให้ฐานะดำนาได้ลูกเฮาบัด
กระดองเอา
โอ้
มันเหลือมา
มาหยังก็พักกันกินสามพ่อลูก
ขึ้นน้ำผัวหลายเหลือมาจนจนว่ามันตายอยู่พี่ละ เฮาขึ้นแท้แต่จะมันพยาธิมัน
กินแล้วก็
ลาวก็
อยู่ดงพวกอยู่เถียงนาอยู่โคก
ว่าง่ายๆก่อนสิเป็นอันนี้ก็ลาวสติบ่ค่อยดีเนาะ
เออ บ้านคอย
เออเออถึงละถึงละ
กินข้าวนานแล้วบอก
โดยโดยโดย
ค่อยเอาเงิน
คนขึ้นหลาย
เงินมาให้อันซอกยา
ไปปัวรักสามสิบห้าคลินิกบุญโฮงคลินิกอักษรพ่อพาไปแล้ว
ซอกยาพ่อแล้วเงินให้ล้านนึง เอาไปซอกยาพ่อก็หาบ่ทัน
ยากินพันได้เบิด
มันหมด
มาไหม
หาอีกนะ บ่เพ่งสวนมัน เอามือมา
มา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 นะ
เรามาเช่าปลูกอ้อยอยู่นี้
บ่บ่หลานเคยได้นี่มามามานั่งมานั่งพระธรรมพระพระธรรมเอาไม่คิด
โดยโดยขอ
นั่นนะลูกก่อนนั่นเห็นแล้ว นี่แหละขี้ไล่ขี้ไล่ก็เบิดเอื้อยเบิดน้องเบิดบ้านเบิดเมืองแหละช่อยสู้กันนั่นแหละมันสิขี้ไล่
ขี้ลายแห้งแล้วมันขี้ลายไปเลยเนาะ
ขี้ไล่ขี้ไล่ไปเลย เจ้าในเห็นแล้วพ่อแม่เลย พ่อเฒ่านี่ บ่แม่นนะลงน้ำเพียงคอเหือออกลงน้ำท่วมหัวเหือออก กระยามันสู้ชน
เจ้าเจ้า
มันหัวเราะมันหัวเราะ
อยู่ในป่านี่มืดแล้วบาดนี้สิเข้าไปบ่ได้บาดนี้
เข้าเยื้องโค้งเข้าสิชอบพี่ชังปัดตุปัดอุกแนว
กี้เพิ่นว่าลงน้ำเพียงคอเหือออกมันบ่แม่นเพียงคอมันลงน้ำท่วมหัว
บ่ได้เดี๋ยวนี้ ให้เมียนช่วยกันแล้วแล้วแล้ว อุกแต่หาบ่เห็นไปตากฝนตัวใดมือเลย
ดูแล สุดแล้วนี่ เวียงเอ้ยเวียงเอ้ยฟังลุงว่า อันนี้แหละประมาณสุด สิไปหาใส่
บ่ได้โอ้ย
หาบ่ได้แล้ว
อันนี้แหละบ่หาใส่อันนี้ประมาณสุด
คนหลายบานนี่เนี่ยไถนี่
หาไปเลยเนาะ
เขาบอกว่ามันเดือนติดต่อลงศพบอกว่ามันเดือนแล้วติดต่ออยู่
ตั้งร้าน
ลายังบ่ทันมาโดยโดยโดย
บอกว่ามันเดือนติดต่อลงศพนั่นแล้วมันสิแค่ล่า
สิเอาสิเอาเข้าบ้านอยู่บ่หรือเผาอยู่นี่เลย
บ่ได้มันเกี่ยวเขตเพิ่น
ลงละหาม
สมสะอาดพุ่นละภาคเหือน้อยตะต้าน
ไปไว้พุ่นไปไว้ผิดชาบ้านเฮาเนาะ
ไปไว้แถวนี้นี่
เขาย่านเนาะ
ทั้งงัวทั้งเงินเขาเอา เออไว้แถวนี้บ่ได้ดอก
นี่ยังได้
มีอยู่แล้วถุง
ให้เขา
แต่ก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นบ่เว้าหยังก็จบกันเพิ่นเว้ายังยังยอมโตอยู่
จับไปนะมันสิติดตีที่มือ
แต่สิไปโป่งนี่บ่ได้
แนววันแต่มันหักเป็นเรื่องของปกติ
บ่มันมีถุงมืออยู่
ขอบเขตเฮาขอบเขตนะครูหรือว่าสมสะอาดหรือว่าบ้าน เดี๋ยวมึงนี้เออแล้วแต่เพิ่นประสานกันอยู่เฮาว่าเขาน่าสิเพลงแล้ว แล้วแต่เพิ่นหยังก็เฮาบ่ปรารถนา
มอบกะ พังเบิ่งก้อนเนาะพังเบิ่งบ้านเมืองมาในบ้านก็ยังบ่ทันมาฮอด
เออฟังเพิ่นเว้าแล้วเฮา
บ้านสองบ้านเนาะมาประสานงานกันแหละ
มาก่อนเขามาตำหลัง เตรียมเขาไว้ นี่ยังกันลงศพเพิ่นสิเมียนให้แน่มาช่วยแล้ว
เบิดได้ก็สิ
ผู้เชี่ยวชาญ
นั่งแมงว่างห้องแล้วนะ
ก่อนเอาก่อน
เองเอาเด้อกี้
เอาอีกบ่ได้บ่ได้นี่มัน
นั่นน่ะอันคือหลานถามนี่มันถามแบบนี้แต่เจ้าบ่ทันได้ยินนั่นดอกเลย เมียนอยู่นี่บ่
บ่บ่บ่
บ่คอยพันได้ตอบ หลานถามน่ะลูกน้องสาวหลานสองสามคนแม่นเบิด แม่นอยู่เนี่ย
เมื่อบ้านเฮาพุ่นล่ะเนาะ
ว่าว่าเพิ่น
บ้านเฮาพุ่นแล้วไปนางบ้านเฮา
แต่ขนาดว่าใจ
เมื่อตามทางนะบ่แม่นเอาเมื่อบ้านเมื่อพุ่น
เมื่อพุ่นเลยเนาะ
ไปบ่แม่นเอาเมื่อดอก
เอา
เอาลัดไปพุ่น
ใจข้าจะนี่มันกระโดยอยู่แล้ว
ผ้าบ้านแล้วเนาะ
แล้วมันแล้ว
ผ้าแถววัดนะบ่แม่นผ้าบ้านผ้าทางหลวงไป
บ้านนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่น
กบคอยว่าก็เฒ่ากับแก่
ทางหลวงอะไร
เนาะกูกัน
ทางหลวงอันตัวหน้าวัดแล้วขอบบ้านนะฮะเนาะมันบ่แม่นผ้าบ้านละ
โอ้ย ป้าป้าแต่กี้ป้าว่าแต่ยิงนกอยู่เว้ย
เขาสิมาเอาอยู่ที่เฮา
ลูกกำ
เมียนนั่นใช่พยายามห่อห่อแล้วเอาขึ้นใช่ชบใช่หยังแล้ว โลงศพแก่มือ
ป่าเบิด
บ่
ลานถาม
บ่เอาเมื่อใส่อยู่เพื่อนลงศพ
ได้ได้
บ่บ่มันบ่ได้มันเละแล้ว
แม่นบ่
เออมันเละแล้ว
เออ
บ่ได้ให้ย้ายหลายหม่องเลย
ไปบนเดียวเลย ลงบนเดียว
เอา ลงแล้วแล้วแม่นเอาเข้า
ยกขึ้นนั่นละไปปวงในเชิง
เออมันมีอยู่น้องของ
มาใส่รถไถเลยแล้วเมื่อก็บ่เอาลงเอาก็ได้
ได้เลยเลย
เออ
บ่ได้มีบ่อนเช่าได้
ฮีดของเมื่อจนแจ้ง
ค่อยย่างว่าไปก็เป็นค่อยไปอยู่หั่นนะบ่ได้เช่าอันได้ลงมือ
โดยโดยโดย
ค่อย
แล้วแต่ฮีดของผู้ใหญ่เพิ่น
ไปอยู่หั่นคือหอยนี่ก็เป็นไปอยู่หั่น
มันเกิดเรื่องสลดใจ
เมี่ยนไปได้แบบ
นี่ละ
นอกจากสิ
บ่ขุดแล้ว
มือนะ
ถามเมียอยู่ว่า
เพราะว่าพูดหา
ฮะ
คือห้อยคือมัน
เอาขอตามความคิดเห็นอีกแน่น้อยหนึงอันสิเผาบ่หรือว่าสิฝัง
ยังบ่ทันได้
ตะดองผ้า
บ้านเมืองบ่ทันได้
ในในหลุมมัน
ยัง
ให้บ้าน
สี่บ่ทันได้ได้
ใส่พ่อใส่แม่ใส่
เพราะว่าเฮาตัดสินเองบ่ได้เนาะ
ลงห้วยย่างห้วยกกแดง
อยู่นำบ้านนำเมือง
ขี้เหงื่อเฮากะตานี่เฮาออกบ่ได้ไอ้หมู่
ลงใต้
หมู่สิเห็นดีแบบใด
โดยโดยโดย
บ่สิเอาหยังสิออกเนาะ
เกียงๆก็นำเบิ่ง
หมู่สิว่าว่าได้
แล้ว
ถ้าให้ไปโดนในบ้านพระราชเนาะมันเฮาล้มแล้วเฮาเจ็บ
บ่หอมหอมหัดชายโลด
เฮาอยู่นำ
ได้มาแล้วทางทีมงานในบ้านก็ได้
มันจะเป็นป่ายาง
การจัดตั้ง
ป่ายางแถวนั้น
โอ้
บ่โหอันป่าไม้ยางจะพังหรือว่า
มาเลยแหละ ทำท่าอยู่
เป็นห้วยยางบ่
ก็สิตัดสินบ่ได้เพราะว่าทางเพิ่นขี้เหงื่อ
ในบ้านนิ้วก็มาแล้วเนาะ
กะตาละ
วิทย์แล้วสุกอันเบิ่ง
ใหญ่เพิ่นว่าประสานงานกันเบิดแล้ว
น้ำว่านั้น
เขตนี้มันเขตต่อกันนะคู่
ตะดองนะ
อันนั้นแหละ
นากูดูมังงี้สุนสะอาด
เออมันต่อ
ตามบ้าน
เล่าเรื่องเรื่องนี้ยกตัวอย่างนี่
ข้ามไปนี่นะสิเป็นนาอันเมียค้อยนี่
เสียนนะอียอ
นั้นน้อยเดียวแหละ
นี่นะชื่อในความห่วยกับแม่นรถนี่
นะเมียตัวโตนะ
แม่นนาไม่เท่าดาเนาะนี่ได้อยู่ในนี่
บุงตะกี้
เมียข่อยชวนมาดำเอานะ
เห็นแต่ห้อยเดียวแล้ว
แม่น
แต่ว่าบ่ได้ฮอดห้วย
ไปทางนี้
แล้วว่ากุ๊กบิ๊กเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ศพเนี่ยบ่ฮอด
เราบ่หาเฮ็ดอยู่แถวเชียงเนาะจะสำบาย
ห้องห้องอันนี้นะห้องน้อย
ถามหมู่เนาะถามหมู่เนาะ
เพิ่นมา
หมู่มาจังบุกเข้าไปเบิ่ง
ถ้าเห็นแล้วนะ
บ่ได้เสียเพิ่นบ่อยากให้ไป
ไปหลายคนก็เบิ่งนำกัน
บ่คันไปก็ให้เบิ่งอยู่ระยะไกลๆนะบ่เป็นหยังคันเข้าไปใกล้แล้ว
เพิ่น
เจ้าหน้าที่เพิ่นสิ
แม่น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 
ทำลายแม่น
ทำลายหลักฐาน
แม่นมันสิเสียหายหลักฐานของเพิ่น
ถึงแล้วเจ้าว่าก็สองคนว่าถึงไปคอยเบิ่งหั่นนะ
คอยเบิ่ง
ก็ไปเบิ่งก่อนว่าเป็นจังได
หาบ่ทำร้ายหาบ่ได้ตอกหยังหา
เบิ่งนี่ว่ากับดองนี่
เข้าไปเบิ่งคักแล้วคอยหาจนเข้าไปเบิ่งไกลช่ำนี้พุ่นละคอยจนได้นั่งเบิ่งนั่นนี่พุ่นละ
ว่าแม่นแล้วลูก
เออลูกตัวเองละ
แม่นแล้วลูกไผ่ข้างแน่
คอยคอยกับตะดองนี่เข้านั่งจำนั่นนี่กระต้ากระจับกระเบิ่งกระต้ากระป้าอยู่บ้านเก้าเกือบกับ
คำแม่นจากหันมาผลบ่ตกก็ยังไคอันนี้บัดผลตกลิ้นทุกคืนเลยภายในสามคืนน่ะบ่ตกเท่าแต่คืนนี่
ถ้าฮ้อนเด้มันแห้ง
บ่ได้ง่ายกระ
อันนั้นแห้งสิเละ
ตา
ดองนี่เนาะอันนี้ปู่มันนี่พ่อมันนี่
คันที่ว่านี่ได้ก็คอย
ตกแล้วเอา
มันอยากสองร้อย
คอยรับว่า บ่มีไผเฮ็ด ข้อยฮับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีไผเฮ็ด ไปถ้ำ มันเฮ็ดถ้ำเอง
ข้อยเจ้าก็ข้อย
ข้อยสังเกตเบิ่งคักแล้ว
ลาวอยากเมือเองเนาะ
เออ
บ่แม่น
เราอยากเมือเอง เมือด้วยความสบายใจของเรา
ตั้งลาวอันคิดฮอดบ้านเก่าเนาะ
เออ คันว่าเจ้าหน้าที่ถามนะ คันว่ามันยากมันช้าเนาะ ข้อยตัดสินใจเองตัวนี้ ข้อยเบิ่งคักแล้ว
สู่บ้านเมืองเฮาก็มาหลายแล้ว
ร้อยไป ร้อยซาวหรือร้อยห้าสิบ
อ่า โต โต
ลูกฮะ
เอ้า มืดแฮงแท้นี่
มันเบิ่งคักพอแฮงแล้ว
อาศัยนำกันแล้ว
เบิ่งทางหลังก็ยังฮู้แล้วนะลูก
ค่ำนะ ใต้แสงอันนี้ก็มืด บ่กล้าเข้าไปเบิ่ง ย่านมันอันนั้น
โอ้ย หาเธอแม่น ทางหน้ายังว่าบ่จื่อแล้วเนาะ
โอ้ย
เชื่อนี่นะ เชื่อมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เชื่อมันเนี่ย เออ มันผิดสังเกตแต่ว่าเกือบหา เกือบมาถามเขา
เกือบคอยแข็งเนาะ อย่า เอ้ ป้าฮอด พ่อเฒ่าโตบ่ โตจักบ่พ่อเฒ่า
โย บ่ฮู้จักพ่อเฒ่าก็แล้วแล้ว
บ่ อาจารย์ว่า
จักพ่อเฒ่าไปไกลแล้ว
อ้าว แล้ว
บ่กี่เฮือนแล้วเฮา
เบิ่งคักแล้ว เชือกก็คอด ทางก็เชือกนั้นลงไป คู่ลงไป คันสิดิ้นก็ดิ้น ตีนทางหลัง แล้วก็คู่ลงไป ก็คู่เข้าลงก็เย็ดไปในนี้
เต็งก็ไปฮอด
ยากมันก็ฝนตก เฮาเบิ่งยากนะหั่นเนาะ ฝนตกหลายมื้อหลายเว็น
ว่า เอาตั้งหั่นก็ได้ เอามานี่ก็มา อ่ะ
มันสิอึดยังจอก
น้ำกินได้เนาะเว้ย
อันนั้นแหละ
นี่อย่างเดียว ตัวไม่พามาตัด
มีแล้วก็บีบเอาโลดนะ
เรามีแล้ว เออ ไป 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 เอากัน ปฏิบัติ
มาแต่เหิงแล้ว โอ้ ตั้งแต่ สามสี่โมงพุ้นแล้ว
จำได้ไหม
เฮิงเติบแล้ว แต่ว่ารอทางเมืองเพิ่นมา
เรียก
ประสานกัน
โอ้โห แล้วอะ
ไป อันนี้นะ
แล้วถ้าผู้นั้น
โอ้ย ปวดปะจ้อย
เล่าเลย
จ้อย
อันนี้
จ้อย
น้องเคยบ่าตะนะ
โอ้ย ของไอ้
ลูกหลานนะนี่ ลูกหลานนะนี่
เอา
เหล้าแล้ว
เฮาบ่ถิ่มเจ้า เฮาสิถิ่มแต่อีนางน้อยนะมึงได้
ผู้ตาย
เออ เฮาสิถิ่มอยู่พู้นน่ะ เฮาบ่ถิ่ม
ล้างละ
ล้าง
ล้าง
ไอ้นี่ได้ได้เลย
เหล้าจัก
ข้อยว่าน้ำกินได้กิน
ข้อยก็ว่าน้ำกินคือกัน
นี่เหล้าบ่
เหล้า เหล้า เหล้า
เหล้า
บ่ได้
ลูกสาวลิตร
ระวังเหล้า
พี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเอ้ย รอเจ้าหน้าที่มาก่อน มา จั่งเข้าเบิ่ง อี พี สอง พี่น้องเอ้ย